สวัสดีครับฟูจิครับนักวิจัยบอกว่ากล้วยมีสารป้องกันความแก่ คุณเคยรู้ไหมครับว่าจะต้องเลือกกล้วยแบบไหน ที่มีสารป้องกันความแก่มากที่สุดไปดูให้รู้กันครับคำถามกินกล้วยแบบไหนทำให้แก่ยาก A กล้วยที่สุกแล้ว B กล้วยที่กำลังจะสุกแบบนี้ คำตอบคือ B กล้วยที่กำลังเริ่มสุก ในกล้วยจะมีสารที่ชื่อว่า resistant starch ช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ดีในลำไส้ ผลวิจัยสมัยใหม่เผยว่าการเพิ่มจุลินทรีย์ดีในลำไส้จะทำให้ลดความแก่ การที่ทำให้แก่ช้าก็คือการเพิ่มจุลินทรีย์ในลำไส้ โดยเฉพาะกล้วยที่กำลังเริ่มสุกและยังมีส่วนที่มีสีเขียวอยู่แบบนี้ ถูกเรียกว่า Green Chip Banana จะมี resistant starch มากกว่าถึง หนึ่งจุดสองห้า เท่า และกล้วยยังส่งเสริมทำให้ผิวสวยด้วย กล้วยทำให้ลดความเครียด ทางนักวิจัยแนะนำให้กินวันละ สอง ลูก แต่สำหรับผมจะกินวันละหนึ่งลูก เพราะในกล้วยอาจจะมียาฆ่าแมลงมีสารกันบูด ถ้าเราเลือกได้กินออร์แกนิกจะดีกว่าครับ แล้วก็บางทีกินเยอะไปจะมีน้ำตาลอยู่ในกล้วยด้วยครับ
ผมจะให้คลิปฟรีถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับคลิปฟรีคือคุณรู้ไหมครับว่าในปากของเรานะฮะมีตัวย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลได้ยังไงย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลได้ไม่ดี คุณก็จะเป็นเบาหวานได้ง่าย อยากรู้ไหมว่าคุณเป็นคนประเภทไหน มีการของว่างกินอะไรครับที่ทำให้เราต่อสู้มะเร็งนะครับอีกอันหนึ่งก็คือจังหวะการกินข้าวกินเช้าเกินไปหรือกินเย็นเกินไปหรือจังหวะตอนกินเช้าข้าวเช้ากับข้าวบ่าย กินให้มันใกล้กันหรือห่างกันจะป้องกันมะเร็งนะครับมีข้อมูลออกมา หรืออีกอันนึงก็คือเคล็ดลับการอายุยืน สิบ ปีมีผลวิจัยเข้ามาทักในไลน์ของผมนะครับทักเข้ามาในชื่อของผมที่ชื่อว่า แอท fuji fujisaki ผมชื่ออะไร ผมชื่อฟูจินามสกุล FUJISAKI นะครับเอ่อ แอท fuji fujisaki ครับโอเคถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากแชร์กันเพื่อนแล้วก็จะมาเล่าเรื่องดีๆให้กับเพื่อนๆอีกนะครับโอเคแล้วเจอกันบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ